เออ เออ ฮะลูกอยากกินอะไรล่ะ
อืมนี่ นี่ และนี่
อืมโอ้ โอ้ฮะ เลือกได้ดีนี่ โอ้ และสุดท้ายนี่ โอ้
แม่อาหารเที่ยงอยู่ไหน หาแม่เออ ขอบคุณฮะแม่ ข้าวของเธอล่ะ
เอ้าฉันไดเอทอยู่นะ
อืม
สวัสดี
เออเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ฉันก็หิวเหมือนกัน
เฮ้ย
อือ
เออเออ หา เออ เออ เออเธอท้องหรือเปล่าเนี่ย เออ
ฮะ
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาบ้างไหม
อ่าเอ้ย โอ้ยฉันไม่หิว
ไหนมีใครอยากตอบบ้าง
อือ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 
ชนะ
อืออือ อืออือ
ว้าวเฮ้มาติน
หาโอ้ฮะ
เคซี่มาเลย
หนูเหรอ yes เสร็จแล้วค่ะ
อืมมั่นใจเหรอว่ามันไม่ใช่สี่
ใช่ค่ะสี่
เฮ้เยี่ยมมากไปนั่งได้
ไหนใครอยากตอบบ้าง หืม หายไปไหนหมดอีกแล้ว
เอ่อเอ่อ เอ่อโอเคผมยอมแพ้
อ๋อ ฮะ
ฮะ อ่า
ฮะ
เอลบเหรอ
เฮ้ยฮะ เย้ว้าว เฮ้ยดูสิทุกคนฉันได้สี่ลบล่ะฮะ เกิดอะไรขึ้น
หนูสอบได้เอลบ
โอ้ไม่เป็นไร อี ฮะ เอ่อสวัสดีครับ
ฉันคือเพื่อนบ้านคุณน้ำที่บ้านคุณรั่ว
โอ้ไม่นะเคซี่เคซี่ ฮะฮะเอ่ออ๋อ อ่า เอ่อ หา เอ่อ
โรแมนติกจัง โอ้ลูกจะได้เล่นของเล่นพวกนี้นะ
ไม่ เอามาให้หมดของผมนะ
คริสเด็กน้อยคริสเด็กน้อย
เคซี่
เออ
เออ
จับได้แล้ว
อ๋อ อืมอืมแม่
ไม่ไม่ไม่หยุดหยุดหยุดเฮ้ย
เด็ก
แม่มันไม่ใช่ความผิดผมมัน
แม่พี่แกล้งหนูอ่ะ
หา ฮะ โอเคแม่ หือเอ้ย โอ้ย
ๆ เด็กดี
ฮิ
<laughs> เยี่ยม
แม่ดูสิ ดูสิคะแม่
ฮะ อุ๊
โอ้โหมันห่วยมาก
หนูรู้ว่าแม่รักหนูมากกว่า
เอ้าจริงเหรอหลังจากเห็นเนี่ยนะไม่แม่รักฉันมากกว่า
โอ้ ฮะ
ไม่ต้องใช่สิแม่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 
ไม่
โอ้
ฮะแม่แม่คะ
โอ้หนูลืมข้าวเที่ยงนะเด็กน้อย
ดี
เอ่ม
แม่รักลูกนะ ฮะคริสคริส
หาเออ
เอ้านี่มันลูกแง่นี่นา
โห โห
เฮ้ย
คริส
ฮะ
ฮะ คุณกำลังมองหาใครอยู่ครับ
โอ้ ลิลลี่ นี่เธอนอกใจลูกชายฉันเหรอ
โอ้ไม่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 รู้เรื่องค่ะ
โอเคแม่นี่ผมเอง
ฮะ คริสชุดสวยนี่อื
แม่แอะแอะ
ม
อ่าอ่า
เออโอ้
เฮ้ยแม่
แม่
แม่
แม่ โอ้ยอย่าร้องสิคะ
เราจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว
โอ้โอเค อู้อู้ อืม
แม่อย่าร้องนะ
อืม
ออกไปจากที่นี่กัน
ฮะฮะ
เฮ้ย ต้องอยู่บ้านแฮะ
อืม
ลูกของแม่
หนูอยากได้
ไม่นี่มันของฉันเฮ้ยเอ้ย
อืมอยากกินพอดีเลย อืม อืมฉันหนักเท่าไหร่เนี่ยอืมฮะโอ้โอ้ฮะโอ้โอ้ฉันมองไม่เห็นโอ้อืมอืม เออ เออ ฮะ
ที่รักที่รักเกิดอะไรขึ้น
ฉันอ้วน
เด็กๆเหตุฉุกเฉิน เด็กๆเหตุฉุกเฉิน
อ่ะฮะบรอกโคลี่
อ่ะฮะ
ฮึบอ่ะฮะ
โอ๊ย อ่ะเอาไป
ไม่
แผนสอง
โอเครับทราบสเปรย์ช็อกโกแลต ไม่ ไม่ อะ
เอ้า นี่
ว้าว อืม โอ้ที่รักมานี่หน่อยสิ
เดี๋ยวผมอันที่ดีกว่าให้
แน่ใจนะคะ
ฮึบแน่นอนอืม เฮ้ยอืมเฮ้ยดูสิ
ฮะ เอาจริงเหรอ
โอเคโอเค
ฮะ
อืม ที่รักดูสิอืม
เออเออให้ฉันจัดการเองเถอะอืม
ฮ่า
ฮะ ใครน่ะ ฮ่า หายอือฮะฮะฮะจู หาอืมดูดีนี่อืม กลิ่นอะไรเนี่ยอือต้องใช้ที่ดับกลิ่นแล้วเฮ้ย เคซี่
เอ้า
ฮึบเอ้ย เคซี่โอ๊ย อ่าเคซี่
โทษนะลูกไม่ไหวแล้ว
อ่ะอ้าย วุ่นวายอะไรเนี่ย เฮ้ย ไง <coughs> วันนี้ฉันไปไม่ได้แล้วนะรู้สึกไม่สบายนะ
โอ้น่าสงสารจังเลยอุตส่าห์แต่งตัวเสร็จแล้วหายไวๆนะบ๊ายบาย
ไป โอ้ยจบแล้ว
อ๋อ เย่ อืมอร่อยจัง
แม่นั่นเค้กวันเกิดผมนะ
โอ้อืม
วันนี้วันเกิดฉันนี่ ฮ่า
เอาที่รักยินดีด้วยนะจ๊ะ เออ
แอม
เอ้าคริส
คริส
โอเคก็ได้
อ่า
หาของผมเหรอ
เอาให้แม่เธอสิจ๋า
อ่า
คริสหนูเต้นท่าเป็ดแบบที่เคยเต้นให้ดูหน่อยสิจ๊ะ
โอ้ยผมแก่กูก่อนท้องแล้ว นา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 
สาวๆมาเต้นกัน
ฮ่า ว้าว
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ โอ้ อ่า ฮะฮะฮะโอ้แค่ฝันไป
นี่นี่
ฉันมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยค่ะ
โห ไหนดูสิ ฮ่าคุณท้องเหรอ?
ท้องเหรอ?
ท้องเหรอ?